สวัสดีค่ะ รายการรอบภูมิภาควันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดน่านค่ะ และที่ที่เรายืนอยู่วันนี้เป็นซุ้มลีลาวดีอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานจังหวัดน่านค่ะ มองซ้ายมองขวาคุณผู้ชม โอ้โห ต้องชื่นชมนะคะ น่านไม่มีขยะเลยค่ะ แน่นอนวันนี้เราจะได้พูดคุยถึงรายละเอียดของโครงการน่านเมืองน่าอยู่ปราศจากขยะ แล้วก็อีกหนึ่งโครงการดีๆเลยคือการขับเคลื่อนน่านเมืองสร้างสรรค์ยูเนสโกปิดท้ายสวยๆค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปช็อปสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดน่าน จะน่าสนใจขนาดไหนต้องติดตามรอบภูมิภาควันนี้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ นัดท่านท้องถิ่นไว้ที่วัดมิ่งเมืองค่ะคุณผู้ชมจะคุยเรื่องโครงการขยะนี่แหละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปตามหาท่านก่อนละกันนะคะเอ๊ะไม่แน่ใจว่าท่านมาหรือยังค่ะ เอ๊ะคุณผู้ชมจริงๆนัดท่านท้องถิ่นเวลานี้เลยค่ะ ไว้ที่วัดมิ่งเมือง แต่ไม่แน่ใจว่าท่านมาหรือยังหรือยังไม่มา อ๋อเดี๋ยวลองไปสอบถามคุณลุงท่านนี้ดูค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะอ้าวท่านท้องถิ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านท้องถิ่นจังหวัดน่านโอ้โหเดินเข้ามาต้องบอกว่าสะอาดสะอ้านค่ะท่านที่นี่คือวัดมิ่งเมือง
วัดมิ่งเมือง
อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดน่านแล้วก็หลายท่านคงจะเคยมาเที่ยวแล้วก็จะเห็นความสะอาดไม่ใช่แค่ที่นี่แต่มีหลายแห่งต้องบอกว่าทั้งเมืองน่านเลยตอนนี้สะอาดอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าที่น่านเองเห็นบอกว่ามีโครงการน่านเมืองปราศจากขยะด้วยอยากจะให้ท่านท้องถิ่นเล่าสักนิดนึงค่ะถึงการขับเคลื่อนโครงการนี้มันเป็นยังไงคะ
คือคนน่านเนี่ยปกติเขาไม่นิ่งดูดายอยู่แล้ว มีขยะตรงไหนเนี่ยใครมีเวลาว่างใครมีโอกาสก็จะช่วยกันทำ
ค่ะ
โดยไม่คิดว่าต้องทำได้รับค่าตอบแทนเขาจะทำยังไงก็ได้ให้บ้านเขาสะอาด
อ
มันประกอบเหมาะกับทางรัฐบาลเขามีวาระแห่งชาติเรื่องการจัดการขยะ
ืม ค่ะ
เขาก็เลยสั่งให้ทุกจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยจัดให้มีโครงการหรือกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องขยะโดยบริหารจัดการให้ถูกต้อง
อื
จังหวัดน่านเองก็เป็นหนึ่งในจังหวัดนั้นที่สนองนโยบายแล้วก็ความโชคดีของจังหวัดนั้นๆที่ว่าคนในพื้นที่ให้ความร่วมมือมากขนาดไหนบังเอิญที่น่านเนี่ยเป็นจุดถือว่าจุดพิเศษเลย
ม สุดยอดเลยใช่ไหมคะ
ที่คนให้ความร่วมมือสูงมาก
ค่ะ
ทุกหน่วยให้ความร่วมมือดีมาก
โอ้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอันนี้เป็นลานของวัดมิ่งเมือง
ครับ
จะเห็นได้เลยว่าแทบจะไม่มีขยะเลย แต่อาจจะมีเรื่องของฝุ่นเล็กๆน้อยๆแต่เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาทำความสะอาดใช่ไหมคะ
ไม่มี แต่ว่าถ้าเจอไม่ว่าใครก็ตามที่เจอไม่รู้ว่า
โอ้ นี่ค่ะ
หล่นจากใครก็แล้วแต่เนี่ยใครเจอเราจะไม่นิ่งดูดายจะไม่มองข้ามเราจะเก็บ
ค่ะ
เราจะเก็บทุกคนจะเก็บจะเห็นความสำคัญของขยะจะไม่ปล่อยให้มันปลิว
ค่ะ
รกทำให้เสียชื่อเสียงเมืองน่าน
โอ
เนี่ยทุกค้นน่านเนี่ยเขาจะมีสำนึกอย่างเงี้ยอยู่ในใจของเขา มันจึงทำให้บ้านเขาเมืองเขาเนี่ยสะอาดมาก
อืม
สะอาดอย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องแต่งเติมใดๆเลยเมืองน่าน
ค่ะ ตอนนี้นี่เราทำไปทุกพื้นที่หรือยังคะ ทุกอำเภอหรือยังคะ
ผมในฐานะ อยู่เป็นท้องถิ่นจังหวัดเนี่ยซึ่งเป็นเลขานะฮะท่านผู้ว่าเป็นประธานในการปฏิบัติเรื่องนี้ได้มีการสั่งการ
ค่ะ
ในที่ประชุมคณะกรมการจังหวัดซึ่งเป็นที่ประชุมหัวหน้าส่วนเนี่ยไปทั้งหมดเลยให้ทุกภาคส่วนช่วยกันให้ท่านในอำเภอทุกอำเภอให้ทุกอบตช่วยกัน
อืม ค่ะ ช่วยกันทั้งหมดเลย
ขณะนี้เนี่ยทุกหน่วยกำลังขับเคลื่อนอย่างจริงจังไม่ว่าวัดไม่ว่าโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
ทุกส่วนไม่มียกเว้นเลยในเรื่องขยะเนี่ยจะมีการจริงจังทั้งหมดเลย โดยไม่หนึ่งไม่ทิ้งนะหนึ่งไม่ทิ้งสองไม่ดูดายนะครับ
อืม อืม
สามเห็นขยะตรงไหนถ้ามีเวลาว่างช่วยทำอย่างเช่นที่ผมมารออยู่เมื่อสักครู่เนี่ย
ค่ะ
ระหว่างรอผมก็ฝาดไปด้วยก็ผมถือว่ามันเป็นกิจวัตร
ได้ช่วยกัน
ที่พึงกระทำเลยของคนน่านเราจะดีเฉพาะในเขตของเทศบาลเมืองซึ่งเคยได้รับ
อ่า โอ้
รางวัล
นี่ค่ะคุณผู้ชม
เคยเคยได้รับรางวัลจังหวัดที่สะอาดที่สุด ในอาเซียนนะครับในเทศบาลเมืองเนี่ยแต่ว่า
อ่า
ในส่วนของ ในส่วนของการดำเนินการเนี่ยเราตั้งเป้าหรือกำหนดยุทธศาสตร์ไว้ชัดเจนว่าเราจะให้น่านเป็นจังหวัดที่สะอาดที่สุดในประเทศไทย
ในประเทศไทยเลยใช่ไหมคะ
ในประเทศไทยนั่นหมายความว่าไม่เฉพาะเทศบาลเมืองแต่ทุกเทศบาลทุกอบตที่อยู่ในจังหวัดอบจด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ยเรามีร้อยแห่ง
ค่ะ อืม
ในจำนวนร้อยแห่งเนี่ยเราจะเอาโมเดลของเทศบาลเมืองเนี่ยซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการกันอยู่แล้วนะ
ค่ะ
กำลังทำกันอย่างเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกที่จึงเกือบจะไม่มีขยะหลงเหลือเลยแต่ว่านั่นหมายความว่าไม่ใช่ทำครั้งเดียวนะแต่ทำทุกวันเป็นกิจวัตรทำเป็นกิจวัตร
อืม ต้องทำตลอด อ่า
ทำเป็นตลอดบ้านใครก็บ้านท่าน
ก็เหมือนเวลาเรากวาดบ้าน เราก็ต้องตื่นมา อ้าว ก็ต้องกวาดทุกวัน ทำความสะอาดทุกวัน ให้เป็นแบบนั้นเลย
ชัดเจน เราต้องสร้างภาพให้เห็นว่าน่านเนี่ยเขาไม่ทิ้งขยะกันนะ น่านเนี่ยขยะเขาจะทิ้งลงถังนะ
อ่า
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเผลอไปพังไปเราไม่ได้ว่านักท่องเที่ยวแต่คนน่านเองถ้าเห็นก็ต้องเก็บ
ค่ะ ต้องเก็บ
ต้องเก็บเพื่อนักท่องเที่ยวเดี๋ยวเขาเห็นโอ๊ยคนน่านเขาไม่ทิ้งกันนี่
อืม เขาก็จะทำตาม
ต่อไปเขาก็ไม่ทิ้ง
อ่า
เราจะไม่ใช้มาตรการในการลงโทษหรือไปว่ากล่าวเขาแต่เราจะทำให้เขาดูเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
แล้วทำอย่างแล้วก็ไม่ว่าไงเขาด้วยเออแต่เราจะพยายามทำเมืองของเราเนี่ยให้เป็นเมืองที่ดีที่สุด มันจึงเห็นได้โดยประจักษ์ไม่ว่าไปที่ไหนก็ตามถนนหนทางเมืองน่านทำไมมันสะอาดอย่างนี้
อืม โอ้โห
นะก็เป็นเพราะว่าเขาช่วยกันอย่างนี้
ค่ะ
ไม่แค่นั้นนะเรายังมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับในการคอยขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปตามข้างทางต่างๆมี
มีด้วยเหรอคะ โอ้
ในการไปตามทางต่างๆเจอขยะที่ทิ้งโดยที่ไม่มีใครตั้งใจเนี่ยเขาก็จะเก็บนะครับแล้วถ้าใครเจอที่ไหนเวลามาแจ้งนายกนายกก็จะสั่งหน่วยเคลื่อนที่เร็วไปเก็บ
ค่ะ อ
เขาร่วมมือืกันขนาดนี้นะครับ
ม โอ้โห
หัวหน้าส่วนราชการต่างๆเนี่ยนะครับเวลาขับรถไปไหนถ้าเขาเจอขยะข้างทางเนี่ยเขาก็จะจอดรถแล้วก็ลงไปเก็บ ตรงนี้เป็นอะไรที่เมื่อมีการทำแล้วเนี่ยเราก็จะชื่นชมกันให้รางวัลกันเพื่อคนอื่นๆก็อยากจะทำเป็นตัวอย่าง
ค่ะ อืม
นะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจนถือว่าเป็นวิถีของน่านไปแล้ว
อยากจะให้ท่านท้องถิ่นฝากถึงพี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดน่านเราเกี่ยวกับการให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนโครงการนี้ให้มันเป็นรูปธรรมสำเร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่มาเมืองน่านนะครับ ได้โปรดทราบไว้เลยว่า ช่วงนี้น่านนะครับส่งตัวเองเข้าประกวดเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นจังหวัดสะอาดที่สุดในประเทศไทยแล้วเราก็มั่นใจว่าจากการที่คนน่านให้ความสำคัญเรื่องนี้ทุกครัวเรือนเนี่ยก็จะนำมาซึ่งสิ่งนั้นแต่จะได้หรือไม่ได้ไม่ใช่สิ่งสำคัญสำคัญคือเราต้องการให้น่านเป็นเมืองสะอาดจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวเมืองน่านเราเชิญชวนแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งมาร่วมมาร่วมชื่นชมความสะอาดกับเรานะครับ
อืม ค่ะ
โดยเราจะไม่ทิ้งขยะลงที่สาธารณะแต่เราจะทิ้งยังภาชนะที่ทางเทศบาลทางอบต ตั้งวางไว้ให้ซึ่งเรามีอยู่ในทุกสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วเราก็จะร่วมกันรณรงค์ความสะอาดกับคนน่านคนน่านก็คือเขาจะเน้นความเป็น
ค่ะ
สาม อาร์ สูงมากก็คือใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่
อืม ค่ะ
แล้วก็อะไรที่มันมันเป็นสิ่งที่เราเคยชินเช่นเวลาเราเราจะแกะหลอดหลอดกินกินน้ำอ่ะนะดื่มน้ำเนี่ยมันจะมีพลาสติกใช่ไหมแล้วบางทีเราก็ทิ้งแต่คนน่านเนี่ยเขาไม่ทิ้งอ่ะ
ค่ะ อ่า เก็บไว้ใส่กระเป๋า
เขาจะเก็บถุงพลาสติกเอาใส่ไว้ในกระเป๋าไอ้อย่างเนี้ย
<laughs> เก็บขยะไปที่บ้านด้วย
กินฮอนหรือกินอะไรลูกอมเนี่ยเขาก็จะไม่เอาเปลือกทิ้งเขาจะใส่กระเป๋าแล้วไปทิ้งที่บ้านนี่คือวิถีน่านเป็นอย่างนี้
ค่ะ อืม
เราอยู่ที่ ศูนย์การเรียนรู้โคมหมาเต้าหรือว่าโคมแตงโมมันเกี่ยวข้องยังไงกับ
ครับ
ยูเนสโกคะท่าน
อ๋อก็ต้องบอกว่าสิ่งที่น่านกำลังขับเคลื่อนเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของเมืองสร้างสรรค์นะครับยูเนสโกเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเมื่อก่อนเราจะคุ้นเคยเรื่องของมรดกโลกเนาะแต่ว่ามรดกโลกเนี่ยจะมีเรื่องของ การที่อาจจะทำให้ ชุมชนเนี่ยมีความรู้สึกอึดอัดอยู่บ้างเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องพันธสัญญาระหว่างรัฐกับยูเนสโกก็คือ
อืม อาจจะมีความกดดันเล็กน้อย
อ่าครับมันก็จะมีเรื่องของสิทธิของพลเมืองว่าจะทำนู่นได้ไหมทำนี้ได้ไหมหรือต้องเสียธรรมเนียมค่าธรรมเนียมอะไรหรือเปล่านี่เมืองสร้างสรรค์เนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนตัวกว่านะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องขอืงพลเมืองในในเขตเมืองที่จะเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์กับยูเนสโกนะครับ
อ ม ค่ะ
วัตถุประสงค์ที่ยูเนสโกทำเรื่องเมืองสร้างสรรค์เนี่ยก็จะสอดคล้องกับเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับก็คือ
อืม
ในเรื่องของการที่จะ อนุรักษ์นะครับมรดกทางวัฒนธรรม นะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็จะต้องมีการนำเอาความคิดสร้างสรรค์เข้าไปพัฒนาให้ตอบโจทย์ในเรื่องของการที่จะกลับมาใช้ในชีวิตประจำวัน
ก็คือนำเอาความคิดสร้างสรรค์ไปผสมผสานกับเอกลักษณ์กับวัฒนธรรมที่เรามีอยู่แล้ว
กับทุนทางวัฒนธรรมใช่ อืมใช่
แล้วอย่างโคมหมาเต้านี่ล่ะคะท่าน
ฮะ
มันมันยังไงคะมันเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง
ฮะก็ก็คือโคมมาเต้าเป็นโคมโบราณของเมืองน่านนะครับ
อ๋อค่ะ
มีความเชื่อว่าโคมเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ให้แสงสว่างอันนั้นก็ถ้า
ค่ะ
ผู้ใดเอาโคมไปถวาย พระที่วัดนะครับก็จะนำมาซึ่งสว่างในชีวิตใช่ครับอันนั้นก็เป็นเป็นสิ่งที่คนน่านให้ความสำคัญกับการที่ทำเป็นพุทธบูชา
เจอแสงสว่างในชีวิตอ๋อ ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าวันเวลาผ่านผ่านไปเนี่ยบางทีโคมก็ไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องชีวิตประจำวันใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เรามีเรามีโคมไฟฟ้ามีโคม
ค่ะ อ่า
แอล อีดี นะครับแต่ทำยังไงจะให้โคมมะเต้าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเมืองน่านเนี่ยยังสามารถดำรงอยู่ได้ในในื
อ ม
การตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นเราก็ร่วมกับแม่ธีรนันท์นะครับซึ่งเป็นครูภูมิปัญญาในการทำโคมมะเต้าของของบ้านมุงตึ๊ดเนี่ยครับก็ก็ต้องบอกว่าแม่ก็สามารถถ่ายทอดเรื่องราวในอดีตได้พร้อมกับสามารถที่จะทำให้นักท่องเที่ยวที่สนใจมาทำโคมเนี่ยสามารถทำโคมได้สำเร็จจริงๆนะครับแล้วก็เอาโคมที่ตัวเองทำเนี่ยไปถวายพระที่วัดได้
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ
นะครับนี่ สิ่งที่ต้องมามาพัฒนาร่วมกันก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับโคมเมื่อก่อนก็อาจจะใช้ประโยชน์ได้ได้แค่ลักษณะเดิมก็คือนำไปถวายวัดแต่ว่าเดี๋ยวนี้โคมมาเต้าสามารถที่จะพัฒนาทั้งรูปลักษณ์และก็การใช้ประโยชน์ให้ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันได้อย่างเช่นจะเห็นว่าโคมมีหลายสีใช่ไหมครับก็เลือกสีประจำวันเกิดตัวเองเอาไปติดที่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลได้ด้วยนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงวัสดุบางอย่างเพื่อให้สามารถใช้ได้จริงๆเป็นเป็นโคมไฟนะครับโดยการเอาผ้าทอของเมืองน่านที่ลวดลายสวยงามอยู่แล้วเนี่ยมามาเป็นเป็นเหมือนแทนแผ่นกระดาษพวกนี้ก็จะมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นสามารถ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ได้เลย อ๋อ อืม
มีมีการทนความร้อนได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ
ก็คือปกติเราก็จะเห็นโคมที่เป็นกระดาษสากระดาษอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดเจอน้ำก็คือ
ครับ ก็ยุ่ยไปครับ
ยุ่ยเลยก็คือเสียไปเลยแต่อันนี้มีการเอาผ้าซึ่งเป็นผ้าทอเป็นเอกลักษณ์ของน่านอีกมาทำโคม
ใช่ครับ ใช่ครับ ฮะ
โอ้โหแสดงว่ามูลค่ามันต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
อ่ะ ใช่นอกจากนี้ก็มาทำเป็นเครื่องประดับนะครับย่อส่วนให้เล็กลงมาก็เป็นตุ้มหูให้กับสุภาพสตรีใส่
อืม โอ้
ไป เที่ยวในที่ต่างๆก็จะได้เช่นเดียวกันครับ
ได้เลยเก๋ๆต้องบอกว่าเก๋ๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าโคมหมาเต้าเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่เขามีอยู่แล้วเขาทำอยู่แล้วแต่เราเอาเรื่องความคิดสร้างสรรค์ไปเสริม
ฮะ นี่แล้ว ครับ ครับ
ให้มันมีรูปแบบที่แบบเข้ากับยุคสมัยมีรูปแบบที่จะสามารถเพิ่มมูลค่าต่อยอดได้อีกในอนาคต
ครับนะฮะนี่เรื่องของเมืองสร้างสรรค์นะครับก็คือน่านจะสมัครในสาขาที่เราเรียกกันว่า
ค่ะ
Craft and Folk Art ก็คือหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน
อืม โอ้โหเขาขึ้นชื่อจริง
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะ เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้เกิดบรรยากาศของความคิดสร้างสรรค์ต่อทุนทางวัฒนธรรมที่น่านมีอยู่เดิมนะครับก็จะประมาณนี้ครับ
ๆค่ะ อืมไหนอีกคะท่านผู้จัดการ
สิ่งที่ น่านมีอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกบริบูรณ์มากในเรื่องของ
ค่ะ
ทุนเดิมทางวัฒนธรรมแต่สิ่งที่อาจจะต้องมีการทำให้เพิ่มมากขึ้นก็คือนักนักคิดสร้างสรรค์นะครับ
ใช่ค่ะ อ๋อต้องม
ก็จะต้องมีการไปีทำหลักสูตรนะฮะให้นักเรียนได้เรียนรู้ตั้งแต่ระดับเยาวชนขึ้นไปจนกลายเป็นนักสร้างสรรค์อย่างตอนนี้ที่น่านก็จะมีเรื่องเครื่องเงินที่มีความโดดเด่นมากเราส่งเป็นสินค้าออกไปต่างประเทศมูลค่า
อ่า ค่ะ
เยอะมากนะครับที่เราส่งไปฮะแล้วก็
เยอะใช่ไหมคะ
เรามีโรงเรียนที่สอนเรื่องการออกแบบเครื่องเงินโดยเฉพาะที่น่านเองนะครับผ้าทอก็เริ่มเริ่มที่จะเป็นที่ติดตลาดมากขึ้นนะครับแต่เนื่องจากว่าผ้าทอก็จะใช้ได้เฉพาะกลุ่มของสุภาพสตรี <laughs> อาจจะมาประดับในของสุภาพบุรุษบ้างก็ก็ยังไม่ได้เยอะมากมายแต่ว่าในอนาคตเราก็พยายามจะเอาผ้าทอมาอยู่ในตัวผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นตัวนี้
อืม สุภาพสตรีค่ะ ไม่ได้อ่า ให้อยู่ในเรียกได้ว่าอยู่ในทุกอย่างได้
ใช่ครับ
ของใช้ต่างๆก็คือให้มีเอกลักษณ์เป็นผ้าทอน่าน
ใช่ ครับ
เข้าไปอยู่
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราจะต้องสร้างพื้นที่ที่สามารถจะให้ศิลปินหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์พวกนี้มีโอกาสได้นำเสนอในเชิงของนิทรรศการก็ดีหรือเป็นการจัดจำหน่ายก็ดีซึ่งก็จะ
อ่า ค่ะ
มีโครงการที่สำคัญก็คือการปรับปรุงอาคารศาลากลางหลังเก่าของน่านนะครับให้เป็นหอศิลปะวัฒนธรรมเมืองน่านและก็แหล่งเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก
อ๋อ
ฮะซึ่งก็ต้องขอบคุณนะครับว่าหน่วยงานต่างๆที่ที่ร่วมกับอปทขับเคลื่อนเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งเขาก็จะเป็น
ค่ะ
พ่อเมืองนะฮะคนที่ลงนามในใบสมัครแล้วก็อาจจะมีหน่วยงานราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านนะฮะก็รวมทั้งทั้ง
อืม
ท่านพิธีกรแล้วก็ทีมงานที่มาวันนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับก็จะสร้างการรับรู้นะฮะให้ให้คนรู้ว่าเรากำลังเดินหน้าสู่การเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้านมีท่านอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับท่านพาณิชย์จังหวัดท่านวัฒนธรรมจังหวัดฮะหน่วยงานอีกมากมายฮะที่ที่มาร่วมช่วยกันในการที่จะ
อืม หลายหน่วยงานเลยใช่ไหมคะ
จัดสรรงบประมาณลงมาเพื่อให้เกิดการพัฒนา ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่เป็นทุนทางวัฒนธรรมให้ให้มีรูปแบบที่สร้างสรรค์ตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้น
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่ามาเมืองน่านทั้งทีมาเที่ยวอย่างเดียวไม่ได้ค่ะต้องมาซื้อของกินของฝากและอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้โอ้โหต้องบอกว่าเป็นของที่ขึ้นชื่อของจังหวัดน่านแต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นวันนี้เราจะได้มาขอรายละเอียดจากท่านพัฒนาการจังหวัดน่านนะคะสวัสดีท่านพชค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
นี่เลยอย่างที่เราเห็น
ผลิตภัณฑ์เด่นจริงๆของน่าน
มีอะไรบ้างคะ
ครับมีเครื่องเงินนะครับอันนี้เป็นเพียงบางส่วน
อื
ที่เราหยิบยกเอามานำเสนอนะครับก็มีเครื่องเงินที่ทำแบบ
ม
handmade
โอ้โห
handmade คือเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดนะที่ทำด้วยมือนะครับเราไม่เน้นทำด้วยเครื่องจักรก็มีรูปแบบดีไซน์ค่อนข้าง จะมีการพัฒนาหลายรูปแบบนะครับศูนย์ใหญ่ๆก็
ค่ะ
ดอยซิลเวอร์ นะครับชมพูภูคานะครับและอีกหลายๆร้านทั้งโซนเมืองแล้วก็โซนต่างอำเภอ
อืม ค่ะ ในส่วนของผ้าทอแล้วคะ
นะครับอันนี้คือ ผ้าทอของเรามีหลากหลายมาก
โอ้โห
นะครับ ก็อยู่เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เยอะเป็นอันดับสองของกลุ่มที่โอท็อปจากทั้งหมด
อื ม
ทั้งหมดเรามี สองพัน กับ ห้าสิบสี่ ผลิตภัณฑ์นะครับผู้ประกอบการก็แปดร้อยห้าสิบห้าราย
ค่ะ อืม
นะของผ้าทอน่านที่เด่นที่สุดก็น้ำไหลนะครับผ้าไหลนะน้ำไหลเป็นผ้า
น้ำไหลค่ะ เอกลักษณ์ของน่านเลยนะคะอืม
เอกลักษณ์ของน่านเลย นะครับน้ำไหลก็จะมีแปลงเป็นน้ำไหลประยุกต์น้ำไหลไทยลื้อ
โอ้โห
นะครับ
มีหลายอย่างอีก
ครับ
ลายแต่ละลายก็จะแตกต่างกันนะคะ
ครับ
แต่ว่าในส่วนของผ้าทอแล้วก็เครื่องเงิน ในนี้ต้องบอกว่ามีอีกหลายอย่างเลยผลิตภัณฑ์โอท็อป
อีกหลายอย่างอันนี้เป็นส่วนนิดหนึ่งนะครับ
อ่างั้นขออนุญาต
ที่สวยๆก็
ให้ท่านผชพาชมหน่อยละกันค่ะว่ามี
เอาได้เลยครับอันนี้ตัวอย่าง
ของเด่นๆอะไรบ้างนะคะ
ครับ นะครับดูของกิน
ของกินเรานี่ถ้าถ้าพูดถึงของกินขึ้นชื่อของจังหวัดน่าน
ก็ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ที่
อ่าใช่เลย
เด่นแล้วก็ดังที่นั่นนะคะ ก็จะคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากมะไฟจีนซึ่งก็เป็น
อืม อื ม
ผลไม้ที่ขึ้นชื่อที่จังหวัดน่านมากๆคือนักท่องเที่ยวที่มาที่น่านก็คือจะซื้อแต่มะไฟจีนมันดีต่อสุขภาพ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยชุ่มคอืค่ะ
อ ม
อันนี้ก็ถ้าเป็นผลสดตอนนี้ก็คือหมดหมดเกลี้ยงเลยนักท่องเที่ยวก็จะมาถามหาตลอด ตอนนี้ก็จะเหลือที่เป็นแปรรูปที่เป็นทาร์ตกับคุกกี้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้อันนี้ก็จะเป็นมะขามป้อม
อันนี้อันนี้ก็เพื่อสุขภาพเหมือนกัน
ก็เพื่อสุขภาพค่ะเป็นมะขามป้อมแบบลูกใหญ่มากค่ะใหญ่มาก
คือสุขภาพเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเดินชมเห็นบอกว่ามีหลายอย่างด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีในส่วนของกระท้อนโอ้ สับปะรดสตรอเบอรี่อันนี้คือถ้าพูดถึงมะไฟจีนนี่คือที่อื่นไม่มีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่อื่นไม่มี
ครับ
อ๋อ
ค่ะจะมีแค่ที่น่าน แล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอ่าสาหร่ายไก่ค่ะ
กระท้อน
เป็นสาหร่ายน้ำจืดของน่านค่ะ
อืม
เป็นสาหร่ายของ
นี่ค่ะ
น้ำน่านเลย มันก็จะมีเป็นทั้งผงแล้วก็แผ่นค่ะ
สาหร่าย
ที่แปรรูปเรียบร้อยแล้ว ก็คือพร้อมทานได้เลย
อืม
ถ้าเป็นผงก็คือโรยกับข้าวกินได้เลยค่ะ ถ้าเป็นแผ่นก็กินแบบขบเคี้ยวเป็นขนม
แกะชิมได้ไหมคะ
แกะชิมได้ค่ะชิมได้เลย อันนี้อันนี้จะกินกับข้าวค่ะ
<laughs>
อันนี้ก็จะ จะเป็นแผ่นอย่างนี้เลย
อื
อันนี้ก็ทานได้เลย
ม
ครับ
อ๋อ ก็จะมีหลายรสชาติแล้วแต่ความชอบ
ใช่ค่ะ ใช่
อย่าลืมไปดูเกลือนะเกลือ
ค่ะ อ่
อันนี้เกลือข
ของน่าน
าเกลือ
องบ่อเกลือ
เกลือภูบน
เขาก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะ
น่าน
ภูเขา
คะ เกลือ โอ้อันนี้มาจากแหล่งไหนคะนี่
บ่อเกลือจังหวัดน่าน
บ่อเกลืออำเภอบ่อเกลือ
บ่อเกลือจังหวัดน่าน เกลือบริสุทธิ์จากภูเขาค่ะคุณผู้ชมอืม
มี มีดอกเกลือนะดอกเกลือบนภูเขา
ดอก
แล้วก็จะแปรรูปหลาย
ดอกเกลือ
เกลือ
อย่างค่ะมีทั้งยาสีฟันเกลือ ยาสีฟันสมุนไพรแล้วก็เกลือแช่ตัวเกลือแช่เท้าเกลือสครับเกลือื
อ ม ก็มีหลายรูปแบบนะคะอ่ะ
ครับเอาไปต่อ
โอ้มีเยอะกว่านี้อีกใช่ไหมคะ
เยอะ
ใช่ค่ะมีหลายอย่างเลยของนั่นอันนี้จะเป็นทอมือทอมือแบบว่าปักปักด้วยมือเป็นของชาวเขาทำเองค่ะใช่ค่ะตรงส่วนนี้จะเป็นแบบทอมือ
อืม อืมทอมือหมดเลยใช่ไหมคะ โอ้โห
ปักปักปักซึ่งหนึ่งหนึ่งผืนก็จะใช้เวลานานมากในการกว่าจะทำได้
อื
ครับน่านก็เป็นแหล่งใหญ่ของผลิตภัณฑ์
ม ค่ะ ชาติพันธุ์ชาวเขาต่างๆอ๋อ
ครับของชาติพันธุ์ครับ ป่ากลางเลยครับ
นอกจากของของชนเผ่าแล้วเรามีผ้าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผ้านี่ของของที่ไหนบ้าง
เป็นผ้าฝ้ายค่ะที่น่าจะเด่นมากก็เป็นผ้าฝ้ายเขาก็จะมาแปรรูปเป็นผ้าปูโต๊ะผ้าพันคอก็จะเป็น้
โอ
ผ้าปูโต๊ะจากผ้าฝ้ายค่ะอันนี้เป็นสีย้อมจากธรรมชาติของผ้าฝ้าย
โอ้โห สวยจริงๆค่ะ แล้วก็มีการทอ
มันจะละเอียดมากอันนี้จะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ อืม
ที่อำเภอปัว
อันนี้ก็คือวิสาหกิจเป็นผลิตภัณฑ์จาก
จังหวัดน่าน ใช่ค่ะ
กลุ่มโอท็อปนะครับ
พี่น้องประชาชนในกลุ่มโอท็อปในชุมชนเราทำหมดเลยใช่ไหม
กลุ่มโอท็อป
ใช่
คะ
ครับ
ค่ะ
ก็พยายามมีเอกลักษณ์น่าน
มีทั้งซิ่น มีทั้งเสื้อ
เสื้อ
ผูม่านยาม่าน
เป็นเสื้อแบบ
ดินเรา
สกรีนครับ
อืม โอ
ก็ใส่ได้หลายโอ้กาส
นี่ค่ะ สวยมาก อันนี้เป็นเอกลักษณ์เลย
อ่าต้องต้องมีมาน่านก็ต้องกระซิบรักที่น่าน
กระซิบรักที่น่านโอ้โห อันนี้ก็เป็นเสื้อยืด ก็มีทั้งเสื้อยืด
ใช่
มีทั้งเสื้อผ้าทอ ผ้าฝ้ายต่าง
แม้แต่ของใช้ของใช้ ก็ทำเป็นแบรนด์น่านหลาย
ๆอืม ก็มีเรื่องของ
หลายผลิตภัณฑ์ อันนี้
เครื่องเงิน
ตัวอย่าง
มีเงินเข้าไป
นี่ วัดพระธาตุแช่แห้งนะครับ แล้วก็งาช้างดำ
ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของน่าน
อืม
เอกลักษณ์ก็ให้ช่างที่น่านมาประยุกต์มาตอกลายให้นะครับ
ค่ะ โอ้ ข้างหน้าก็มีผลิตภัณฑ์อีกเยอะมากเลยนะคะ
อันนี้เด่นเลยครับผลิตภัณฑ์
อันนี้เป็นโซนอะไรคะท่านผชคะ
ของใช้ของใช้ นะครับโซนของใช้
มีสบู่เหลวน้ำนมข้าว
สบู่ อันนี้ชีววิถีอันนี้เป็นผลิตืภัณฑ์เด่นของน่านเลยครับ
อ ม ค่ะ โอ้ อีกหนึ่งสิ่งค่ะ เห็นแวบๆกาแฟ
เยอะหลากหลาย
โซนกาแฟ
กาแฟนี่ไฮไลท์ของน่าน
โอ้โห
น่านนี่เป็นเมืองกาแฟ
น่านนี่ต้องกาแฟอะไรคะถ้าพูดถึงน่าน
ครับ ปูคอฟฟี่
ทูคอฟฟี่ โอ้โห
นะครับ
มีหลายอย่างหลายแบรนด์
ปูคายัก ปูคอฟฟี่
แต่ว่ากาแฟที่น่านก็ขึ้นชื่อเหมือนกันใช่ไหมคะ
ชื่อก็คือเป็นการส่วนใหญ่ปลูกกันที่น่าน
อ
นะครับปลูกืที่ท่าวังผาสวนยาหลวง
ม
นะปลูก
ก็คือมีแหล่งผลิตที่นี่
แหล่งผลิตที่นี่อันนี้คือที่แปรรูปเรียบร้อยแล้ว นะครับก็เดี๋ยวต้องลองชิมดูนะครับว่ารสชาติ
กระบวนการแปรรูปค่ะ ท่านผช เกษตรกร
ต้องเก็บเม็ดนะ
ทำเองเลยใช่ไหมคะ
ก็แบ่งแบ่งส่วนกันส่วนที่แปรรูปก็ต่างหากนะครับ
อืม
แต่เราเน้นกาแฟคุณภาพ
ค่ะ
นะครับเก็บก็ต้องเอาเม็ดที่สุกกำลังดีนะครับได้อายุได้ช่วงเวลาแล้วก็ส่งเข้าไปที่คนที่แปรรูปนะครับเอาเข้าลานตากลานสีแล้วก็เอามาคั่ว
อืม
นะครับก็มีหลาย
อ่ะค่ะ
หลายบริษัทหลายๆที่ที่ทำนะครับกาแฟน่านนี่คือชื่อต้องต้องชิมถึงจะได้
ต้องชิมใช่ไหมคะโอ้โหต้องชิมหลายอย่างเลยค่ะ
รู้ถึงรสชาติ มาทางนี้ทางนี้ก็นี่ก็คือที่มาของกาแฟ
อืม
กาแฟ
แผนที่ปลูกกาแฟของเมืองน่าน
พอดี ประธาน ชมรมกาแฟเขาเขา มาเปิดบูธมา
เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะท่านผชคะ
ปกติเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตชิมเลยนะคะ
ได้
ว่ามันมีความหอมมันมีความแตกต่างจากกาแฟที่อื่นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะขออนุญาตชิมกาแฟแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าสถานที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นจุดจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อป
ครับใช่
ของจังหวัดน่าน
ครับ
ตั้งอยู่ แถวไหนคะ
ตั้งอยู่เชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือ
อ่า
ของน่านนะครับตำบลในเวียงครับ
ค่ะเผื่อนักท่องเที่ยวชมอยู่อยากจะมาซื้อของ
ก่อนที่จะชิมน้องนกนะครับก็จะได้แนะนำเรื่องเมนูกาแฟของเรามีหลายอย่าง
ได้ค่ะได้ค่ะต้องบอกว่าที่ศูนย์แห่งนี้นอกจากจะมีสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วคุณผู้ชมยังมีร้านกาแฟที่พร้อมเสิร์ฟเลยถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวน่านแล้วอยากชิมกาแฟที่เป็นกาแฟเด่นๆของน่านก็มาชิมได้ที่นี่นะคะ
นะฮะ ครับ ก็ก็ดำเนินการโดยบริษัทประชารัฐรักสามัคคีน่านวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด
ค่ะ
นะครับที่ทำเปิดร้านแล้วก็ทำกิจกรรมพอได้ผลกำไรออกมาเราก็จะไปดูแลสังคมในพื้นที่จังหวัดน่าน
ต่อไป
นะครับใช่ครับ
ในอนาคตด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปชิมกาแฟแล้วก็ไปชมผลิตภัณฑ์ต่อนะคะวันนี้ขอบคุณท่านผชค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะรายการรอบภูมิภาควันนี้อย่างที่บอกว่าเราพามาที่จังหวัดน่านค่ะคงจะทำให้ทุกท่านได้เห็นแล้วว่าน่านเป็นอีกหนึ่งเมืองที่น่าอยู่เป็นเมืองที่สะอาดแล้วก็ที่สำคัญมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่และยิ่งไปกว่านั้นค่ะตอนนี้เขากำลังจะขับเคลื่อนนะคะให้น่านเป็นเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกต่อไปในอนาคตค่ะถ้าเกิดว่ามีโอกาสอยากจะชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดน่านมาดูสถานที่สวยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันรักษาความสะอาดแล้วก็ที่สำคัญช็อปสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากพี่น้องในชุมชนของเราด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการรอบภูมิภาคแล้วค่ะดิฉันสมัชยาหนอล่าพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วในสถานการณ์แบบนี้ใช่ไหม